ก็ สวัสดีครับนะนะผมน้าต้อมสายหมานนะครับผม มาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็ ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาครับ ติดงานนะฮะไม่ค่อยได้มีเวลาออกล่าครับ วันนี้มีโอกาสครับผมพอดีฝนตกครับเมื่อเช้า ไม่ได้ทำงานนะครับ เมื่อเช้าฝนตกแล้วบ่ายๆก็เลย ออกมานะครับ ดูปลานิลนะครับว่า จะมีร่องหรือเปล่านะครับผม พอได้กับข้าวครับผม สี่ห้าตัวครับ หวังไว้ประมาณนี้นะครับไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ ยังไงก็ ติดตามดูนะครับผม ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์นะครับกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจครับผม ถ้ามีเวลาว่างๆก็จะออกมาหาคลิปให้ชมกัน เรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผม ไปชมกันเลยครับ ก็หมายวันนี้นะครับ ก็เป็นคลองนะครับเป็นคลอง คลองสาธารณะนะครับเป็นคลองใหญ่พอสมควรนะ น้ำแดงนะครับ ฝนตกนะ ปีนต้นไม้ครับอยู่บนยอดไม้ครับตอนนี้ นะครับ เป็นต้นตีนเป็ดนะครับ มีลูกด้วยฮะ เรามาดูกันนะครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับผมไปลุ้นลุ้นไปด้วยกันครับผม นี่ครับผม ปลานิลนะครับ หลังฝนตกฮะ เมื่อเช้าฝนตกนะครับ ไซส์สวยๆครับปลานิลครับ ตามมันต่อครับผม โดนนะครับ โอ้ตัวนี้ตัวสวยนะครับผม ปลานิลนะครับ ยิงไกลเหมือนกันนะฮะ นี่ครับผม ปลานิลนะครับผมไซส์สวยนะครับไซส์กำลังต้มฮะไซส์นี้ นี่ครับ นี่ครับผมเดี๋ยวยังไงติดตามกันต่อเลยครับ โดนนะครับโดนนะครับ โอ้ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่นะครับตัวนี้ไซส์ใหญ่ครับ เออไซส์สวยเลยครับตัวนี้ อืม อืม ไซส์ดีเลยครับตัวนี้ครับ อืม นี่เลยครับผม นี่ครับ โอ้ตัวนี้ไซส์ไซส์สวยเลยครับผมตัวนี้ครับ อย่าลืมนะครับผม ยังไงก็กดติดตามนะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมนี่ครับ มีโอกาสก็จะออกมา หาคลิป ดีๆให้ชมเรื่อยๆนะครับ ไม่ค่อยไม่ค่อยได้มีเวลาครับผม พอดีวันนี้หยุดงานนะครับ นี่ครับ สวยครับผมสวยครับเดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับผม ไม่โดนฮะ โอ้ยเสียดายครับไซส์สวยด้วยไม่โดน โดนครับ โดนนะครับ ไม่ได้ถ่ายตอนยิงนะครับถ่ายไม่ทันนะกดถ่ายไม่ทันนะ สายสวยอยู่นะครับ เป็นปลานิลนะครับหากับข้าวนะวันนี้ครับ นี่ครับ ไซส์ดีครับไซส์กำลังกำลังกินครับผมไม่ใหญ่ไม่เล็กมากนะครับไซส์กำลังสวยนะครับ ไปตามมันต่อเลยครับ จะเห็นนะครับ วิ่งอะ โอ้ใส่ใส่ดีครับผม ใส่สวยอีกแล้วนะครับตัวนี้ นี่ครับปลาก็ส่วนมากจะเป็นไซส์นี้นะครับ ปลานิลนะฮะ ตามมันต่อครับผม ใสสวยนะครับ เสียดายนะฮะหมดเวลาแล้วครับผมพอดีมีงานด่วนนะฮะ มีงานด่วนเข้ามาครับผมต้องไปทำงานก่อนนะครับผมยังไงเดี๋ยวจะลงคลิป ให้ดูแล้วก็คอยติดตามกันนะครับผม โอเคครับ นี่ครับผมผลงานนะครับวันนี้ครับออกมาแค่แป๊บเดียวนะฮะยังไม่ถึงชั่วโมงเลยครับ พอดีว่ามีงานด่วนนะครับพี่ๆโทรเข้ามานะฮะ ไซส์ก็กำลังสวยครับผมกำลังดีฮะพอต้มพอได้ต้มได้ทอดกินนะครับผมจะพอเป็นกับข้าวนะครับแต่ ครับเราก็ต้องเอางานไว้ก่อนนะครับผมทีแรกว่าจะได้หยุดครับแต่ก็ไม่หยุดครับผมนี่ครับนี่ครับเป็นปืนของผมนะครับที่ผมใช้อยู่นะครับ อันนี้ก็ เอาไว้ใส่โทรศัพท์ที่ว่าถ่ายคลิปนะครับ ครับก็เป็นปืนธรรมดาครับผม เป็นปืนที่ ไปซื้อมาถูกๆครับผมแล้วก็มาดัดแปลงเองนะครับ เปลี่ยนไกนะครับเปลี่ยนไกเปลี่ยนปีกค้างคาวใส่ roller นะครับผม ก็ดัดแปลงเอาเองครับผม นี่ครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมน้าต้อมสายหมานนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ